สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 15 ตุลาคม 2565 มีรายงานข่าวนะครับว่าทางด้าน ประธานาธิบดีเรเซป เทยิป เอร์โดกันผู้นำของทูเคียและก็ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียได้มีการพบปะหารือกัน ในคาซัคสถานโดยทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นได้เสนอแผนสร้างศูนย์กลางท่อการส่งก๊าซในทูเคียเพื่อใช้ส่งก๊าซไปยังยุโรปแทนการส่งผ่านทางท่อนอร์ดสตรีมพร้อมกล่าวด้วยว่าศูนย์กลางท่อส่งก๊าซแห่งใหม่อาจกลายเป็นแพลตฟอร์มหลักในการกำหนดราคาก๊าซของตลาดได้หากหลีกเลี่ยงประเด็นทางการเมืองพร้อมกันนี้ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินก็บอกว่าราคาก๊าซในปัจจุบันนั้นสูงเสียดฟ้าและเสริมด้วยว่าพวกเราสามารถควบคุมราคาก๊าซได้อย่างง่ายดายในสถานการณ์ตลาดปกติทั้งนี้ข้อเสนอดังกล่าวมีขึ้นหลังจากที่รัสเซียต้องการเปลี่ยนเส้นทางการส่งก๊าซจากท่อนอร์ดสตรีมซึ่งได้รับความเสียหายจากเหตุระเบิดเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานอกจากนั้นแล้วเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเนี่ยครับก็ยังเป็นการที่ทางด้านเยอรมนีเองนั้นก็ยังมีการปิดกั้นท่อส่งก๊าซนอร์ดสตรีม 2 ไม่ให้เปิดใช้งานได้ ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินยังกล่าวด้วยว่ารัสเซียจ่ายก๊าซให้ทูเคียอย่างเต็มรูปแบบและเสริมด้วยว่าทูเคียได้กลายเป็นพันธมิตรที่น่าเชื่อถือที่สุดสำหรับในการขนส่ง พลังงานของรัสเซียไปยังยุโรปซึ่งประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้เสนอการสร้างศูนย์กลางท่อส่งก๊าซในครั้งนี้ระหว่างการกล่าวปราศัยในการประชุมของรัสเซีย Energy Week โดยเขากล่าวด้วยว่ารัสเซียสามารถเปลี่ยนเส้นทางที่ส่งก๊าซจากท่อนอร์ดสตรีมมาส่งผ่านทางทูเคียแทนส่วนเรื่องท่อนอร์ดสตรีมที่เสียหายนั้นก็เห็นว่าการซ่อมแซมนั้นเป็นไปได้แต่รัสเซียและสหภาพยุโรปควรที่จะต้องตัดสินใจร่วมกัน จากเรื่องดังกล่าวนั้นเนี่ยครับในขณะที่ฝากฝั่งของ ทางด้านสวีเดนนั้นก็บอกว่าผลสอบของท่อส่งก๊าซนอร์ดสตรีมนั้นเรียบร้อยแต่พวกเขาจะไม่ส่งผลการทดสอบหรือว่าการสอบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยให้กับทางด้านรัสเซียเพราะถือว่าเป็นความลับล่าสุดเรื่องนี้เนี่ยครับกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียเองก็ออกแถลงการระบุว่าทางการรัสเซียได้เรียกผู้แทนของเยอรมนีเดนมาร์กและสวีเดนเข้าพบแล้วเพื่อแจ้งถึงความสงสัยที่ทั้ง3ประเทศยังไม่ตอบรับถึงคำขออย่างเป็นทางการของนายกรัฐมนตรีมิคาอิล มิชูตินของรัสเซียที่ส่งคำขอความร่วมมือในการสอบสวนเรื่องดังกล่าว ทางด้านกระทรวงได้ตั้งข้อสังเกตว่าในขณะที่ทางการรัสเซียและบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ของประเทศอย่างก๊าซพรอมยังไม่ได้รับสิทธิ์เข้าถึงการสอบสวนแต่กลับมีรายงานปรากฏขึ้นมาว่าเยอรมนีเดนมาร์กและสวีเดนรับรองอย่างง่ายๆให้ประเทศอื่นร่วมสอบสวนรวมถึงสหรัฐอเมริกาด้วยทั้งนี้ การที่กระทรวงได้เน้นย้ำว่าหากทั้ง3ประเทศยังละเลยการเรียกร้องขอความร่วมมือรัสเซียก็จะถือว่าทั้ง3ประเทศมีบางอย่างที่ปกปิดหรือกำลังปกปิดอยู่กระทำความผิดที่ก่อเหตุโจมตีครั้งนี้และแน่นอนว่ารัสเซียจะไม่ยอมรับผลลัพธ์แบบหลอกๆของการสอบสวนเกี่ยวกับการระเบิดที่ท่อส่งก๊าซ Nord Stream 1 และ Nord Stream 2 เว้นแต่ว่าผู้เชี่ยวชาญของรัสเซียจะได้รับอนุญาตให้มีส่วนร่วมในการสอบสวนด้วย เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับเพราะว่า ท่อส่งก๊าซ Nord Stream 1 Nord Stream 2 นั้นรัสเซียควรที่จะมีสิทธิ์ในการที่จะร่วมสอบสวนกับสวีเดนรวมถึงเดนมาร์กและเยอรมนีแต่ว่าทั้ง3ประเทศนั้นเนี่ยมีการปิดกั้นไม่ให้มีการร่วมสอบสวนแต่อย่างใดนะครับในขณะที่ทางด้านผู้นำรัสเซียนั้นต้องการที่จะเปลี่ยนเส้นทางการส่งก๊าซไปสู่ยุโรปให้ทางด้านทูเคียนั้นเนี่ยครับเป็นตัวแทนในการขายก๊าซเดิมทีนั้นการที่เป็นตัวแทนขายก๊าซให้กับรัสเซียนั่นก็คือเยอรมนีนั่นเองครับ